มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน สี่ ครอบครัวในพื้นที่อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยจำนวน สี่ ครอบครัวในพื้นที่ตำบลหนองม่วงอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีโดยมีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทานโดยเมื่อวันพุธที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนที่ตลาดหนองม่วงหมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองม่วง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรีที่เกิดเหตุเป็นอาคารห้องแถวไม้เก่าสองชั้นปลูกสร้างในที่ดินเอกชนได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนสี่คูหาไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับมีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน สิบหก ราย จากการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น